สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับปุ้มปุ้ยฟรีสไตล์ วันนี้พาชมบรรยากาศตัวเมืองจันทบุรีนะครับ กับวันที่ฝนตก ไปรับซื้อน้ำมันเครื่องเก่าเหมือนเดิมนะครับ จันทบุรีวันนี้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือฝนตก ฝนตกประจำนะครับ ภาคตะวันออก ไปกันครับ ไปกันครับ พาดูตัวเมืองจันทร์ ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน จะมีเนินหน่อยนะครับ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซ้ายมือของเรา ตรงข้ามกับศาลจังหวัดจันทบุรีนี่ครับ ตรงไปเรื่อยๆ เราจะไปออกถนนสุขุมวิทนะครับ ฝนตก อ้าว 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 หมาตัดหน้านะครับ ตรงนี้เป็นสถานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี ไปกันครับ ไปกันครับ ฝนตกแล้วขับเร็วไม่ได้นะพี่น้อง ตรงนี้เป็นแม่น้ำจันทบุรีนะครับ ผ่านในใจกลางเมืองจันทบุรี ตราดอีก 69 มะขาม 11 กิโล ตรงไปเรื่อยๆ เพื่อจะไปออกถนนสุขุมวิทนะครับ ฝนตกนะพี่น้องเอ้ยโอ้ไปไม่ยาก นี่ครับเรา พอถนนสุขุมวิทแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายไปมะขามไประยองได้เลี้ยวขวาไปตราดไปอำเภอขลุง แยกนี้ชื่อแยกเกาะลงนะครับเกาะลง ฝนตกถนนลื่นนะครับใครด่วนก็ไปก่อนเลยนะครับ รถเรามันด่วนไม่ได้นะอย่างนี้ ไอ้ด่วนไปแห้งกับไปรถเด้อพี่น้องเอ้ย รถข่อยไปบ่ได้คือหมู่ดอก ไปไฟเขียวหรอก ไปกันครับบรรยากาศ ยามฝนตกจันทบุรี ด่วนแซงไปเลยครับด่วนแซงไปเลย ครับเหมือนเดิมนะครับมีน้ำมันเครื่องเก่าก็ติดต่อเข้ามาได้ บริการรับซื้อ เปียกบ่น้อข่อยมื้อนี้สิบ่เปียกอีกบ่น้อ ตะเวนหาไปเรื่อยนะครับ บรรยากาศยามฝนตก โอ้มันรถแรงใช่ปะ แรงแซงไปแรงแซงไป เราไม่แรง <laughs> แรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวได้ไปเก็บผักบุ้งข้างทาง ไม่คุ้มกัน เรื่อยนะครับ สนใจจะขายน้ำมันเครื่องเก่าติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะไปดูดน้ำมันกันแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ